ที่เกิดความสำเร็จขึ้นทั้งหมดนั้นนะครับ นั่นมาจากหัวใจสำคัญ นั่นก็คือสินค้าที่ดีมีคุณภาพนั่นเองครับ วันนี้สินค้าของบริษัท Dion Group นะครับมีทั้งสิ้น สิบ ผลิตภัณฑ์ ถ้าแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ก็แบ่งได้ออกเป็น สาม หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ สินค้านวัตกรรม การดูแลผิวพรรณและความงาม สินค้านวัตกรรม การดูแลรูปร่างและสุขภาพ และสินค้านวัตกรรม การชะลอวัย และเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ผมจะอธิบายสินค้าแต่ละตัวให้เราได้เข้าใจกันแบบคร่าวๆเร็วๆ ในแต่ละตัวนะครับสำหรับสินค้าชนิดแรกนะครับ นั่นก็คือ Boom Collagen Plus นั่นเอง ซึ่งความโดดเด่นแตกต่างและเหนือกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปนะครับ นั่นก็คือเป็นคอลลาเจนที่ควบรวมคอลลาเจนทั้งหลายไว้นะครับในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็น hydrolyzed คอลลาเจน dipeptide hydrolyzed คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ plus เข้าไปด้วยมัลติวิตามินอีก สามสิบหก ชนิด ก็เลยทำให้สามารถนะครับที่จะช่วยบำรุงนะครับในเรื่องผิว ผม เล็บ รวมถึงข้อต่อข้อเข่าต่างๆ ก็ช่วยได้ทั้งในเรื่องของความงาม แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับให้กับผู้คนนั่นเอง ไปนะครับนั่นก็คือ Boom Gluta Shot สินค้าที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและความขาวกระจ่างใสอย่างเห็นผลเลยนั่นเองนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Far Infrared Glutathione Complex Innovation ซึ่งได้รับรางวัลนะครับในการประกวดนวัตกรรมที่ประเทศเกาหลีใต้ในงาน Seoul International Invention Fair นะครับในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง และที่สำคัญครับ ยังได้รับรางวัล Hello Beauty Award นะครับในฐานะที่เป็น The Best Innovative Dietary Supplement for Radiant Skin นะครับก็คืออาหารเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเราได้พี่โดมปกรณ์ลำมาเป็น brand ambassador ของ Boom Gluta Shot ด้วยนั่นเองครับ และสำหรับสินค้าตัวต่อไปครับ นั่นก็คือ Room Coffee เป็นการคัดสรรนะครับกาแฟพันธุ์ดี Arabica Coffee มา blending เป็นสูตรเฉพาะนะครับ ที่ทำให้มีความหอมเข้มสูตรเฉพาะที่อร่อยถูกใจคนไทย ที่สำคัญครับ เป็นกาแฟที่ชงให้ละลายได้ทั้งในน้ำร้อนและน้ำเย็น ควบรวมกับสารสกัดอีก สามสิบหก ชนิดนะครับ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการ detox block burn build แล้วก็ boost น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลรวมทั้งไขมันทรานส์ด้วย เรียกว่าอร่อยและดีต่อสุขภาพครับ ที่สำคัญครับ เราได้พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อมาดเข้ม น้องบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์มาเป็น brand ambassador ของ Room Coffee ด้วยครับ และสำหรับสินค้าตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Room Fibery นั่นเอง เป็นสินค้าที่มีส่วนช่วยนะครับในการดีท็อกซ์ระบบขับถ่ายของคนเรา ซึ่งแน่นอนครับเลข เจ็ด ที่เขียนไว้หน้ากล่องเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นว่ามันเป็นการควบรวมพืช ผักผลไม้และสมุนไพรทั้งสิ้น เจ็ด สี หรือที่เขาเรียกว่า Seven Color Phytonutrient นั่นเองนะครับ เพราะว่าพืชผักผลไม้และสมุนไพรแต่ละสีนั้นมีฤทธิ์ในการดีท็อกซ์ที่แตกต่างกัน ในการที่เรารวบรวมให้ครบทั้ง เจ็ด สีนั้นก็เพื่อ ใช้ในการดีท็อกซ์พร้อมๆกันทั้ง ห้า ระบบนั่นเอง มันช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายและทำให้หน้าท้องแบนราบมีรูปร่างที่ดีไปนะครับ นั่นคือซิปเวย์และซิปล็อกที่ช่วยในการ ควบคุมน้ำหนักและกระชับสัดส่วนนั่นเองครับสำหรับซิปล็อกนะครับก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นเม็ดแคปซูลที่เรารับประทานเข้าไปนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมความอยากอาหารทั้ง สาม กลไก หนึ่ง ก็คือปรับสมดุลฮอร์โมนที่กระตุ้นความอยากอาหารทำให้เราไม่ได้มีความอยากอาหารกินจุบกินจิบ สอง นะครับก็คือปรับสมดุลฮอร์โมนที่มีส่วนช่วยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น ก็แปลว่าทานได้น้อยลงนั่นเอง และ สาม ครับทำให้เราอิ่มนานขึ้น นั่นก็คือในมื้อต่อๆไปก็จะกินได้ไม่เยอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่แก้จากต้นเหตุคือไป balance สมดุลฮอร์โมนนะครับด้วยนวัตกรรมใหม่ที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับนั่นก็คือ Yeast Extract Hydrolysate แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นการแก้ที่ต้นเหตุนะครับแก้ตามก็อยากให้เป็นอาหารที่ดีมีคุณภาพแคลน้อยแต่อร่อยมากนั่นเองอย่างซิปเวย์นั่นเองครับเป็นการควบรวมสารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่เลย แต่ถูกนำเสนอนะครับในรูปของผงชงดื่ม นมกล้วยเกาหลี ซึ่งอร่อยมากๆ และได้สารอาหารครบถ้วนด้วย เรียกว่าเป็นการลดน้ำหนักได้แบบไม่โทรมนั่นเองนะครับ ก็คือได้สารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองครับ และสำหรับสินค้าตัวต่อไปนะครับ Boom Cocoa Plus เราได้คัดสรร Dark Cocoa เกรดพรีเมียมที่เราได้ Import เข้ามา แล้วแน่นอนครับ ถึงแม้นโกโก้จะอร่อยขนาดนี้ แต่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นโกโก้ที่มีโปรตีนและไฟเบอร์สูง ทำให้อิ่มท้องนานไม่โหย แล้วก็ขับถ่ายคล่องด้วยนะครับ โดยเราได้นำสารสกัดรางวัลนวัตกรรม นั่นก็คือฟีนูลีนครับ ที่ได้รับรางวัล Finalist Nutra Ingredient ยู เอส เอ Award ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานั่นเองครับ และสำหรับสินค้าตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Boom วิตามินซี Complex นั่นเอง เราเลือกใช้วิตามินซีจากธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ในรูปของ Micro Encapsulation ด้วยกระบวนการ Lipid Metabolite นะครับ ก็คือการเคลือบเจ้าตัววิตามินซีเนี่ยไว้ด้วยไขมันนั่นเองทำให้เกิดการแตกตัว การคงอยู่และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วๆไปถึง สองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญครับ เรายัง plus มัลติวิตามินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง เข้าไปควบรวมด้วยเพื่อเสริมฤทธิ์ในการเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง รวมถึงเราได้ใส่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับ หรือ Grape Seed Extract ที่เป็น Super Antioxidant เพื่อปกป้องร่างกายด้วยนั่นเองครับ และยังได้พรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อสามีแห่งชาติคือพี่ป้องณวัฒน์มาเป็น brand ambassador ให้กับสินค้าบูมวิซีของเราด้วยนั่นเองครับ และสำหรับสินค้าตัวต่อไปนะครับ Boom D Nex นวัตกรรมเม็ดฟู่บวกด้วยศาสตร์ชะลอวัย มันเป็นการผสมผสานของ สอง สุดยอดศาสตร์แห่งการชะลอวัยระดับเซลล์นะครับ ซึ่งเป็นการจดสิทธิบัตรเฉพาะของ The iCon Group นะครับ ภายใต้เครื่องหมายการค้า r e s t e l o X นั่นเองนะครับ ที่เป็นการควบรวมระหว่างสารสกัดจากแอสทาการัสและ Resveratrol เข้ามาร่วมกัน เสริมด้วยมัลติวิตามินอีก สิบ ชนิดนะครับ เพื่อช่วยลดการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ ซึ่งเทโลเมียร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอายุขัยของเรานั่นเอง ยิ่งเทโลเมียร์หดสั้นลง ความแก่ชราก็ยิ่งเกิดมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือกลไกเข้าไปชะลอความชราที่ต้นเหตุนั่นเองนะครับ เป็นการต่อยอดจากรางวัล Nobel Prize นะครับในปี สองพันเก้า ทั้งหมดนั้นนะครับก็ถูกควบรวมมาอยู่ใน Boom D Nex นั่นเองนะครับ ซึ่งได้พี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ของเรานะครับมาเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์นี้ครับ และสินค้าตัวล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Boom ไอ ซี Multivitamin ในรูปแบบเม็ดฟู่ที่ช่วยดูแลดวงตา เรารวบรวมสารสกัดหลักๆ ที่ช่วยในการดูแลดวงตามาไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นแอสตาแซนติน ลูทีน บิลเบอรี่ รวมไปถึงวิตามิน A ด้วยนะครับ ซึ่งสารสกัดทั้งหมดนี้ถูกเสริมฤทธิ์นะครับ โดยนวัตกรรมงานวิจัยจาก สวทช ที่ชื่อว่า Bioactivist ที่ใช้ในการเสริมฤทธิ์สารสกัดทั้งหมดให้ออกผลและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ นี่คือเอกสิทธิ์เฉพาะหนึ่งเดียวจาก The iCon Group และเรายังได้น้อง พี พี Grid นะครับซูเปอร์สตาร์ที่มีกระแสโด่งดังอย่างมากนะครับในตอนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ Boom ไอ ซี ด้วยนั่นเองครับ
ปัญหาในช่องปากเกิดจากการสะสมของเชื้อโรค ยาสีฟัน บูม นวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรไมโครเจล เพื่อความสะอาดอย่างล้ำลึก